อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวันและฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่เราจะรับฟังขอให้พวกเราทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และต่อผู้อื่นโดยรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิด ไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 21 มิถุนายนพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงรอคอยเราอยู่อย่างอดทนในขณะที่เราอวยพรเจ้าอย่ารีบร้อน เข้าเฝ้าเราด้วยใจที่พะวักพะวงเกี่ยวกับเวลา เลยเราดำรงอยู่เหนือกาลเวลา เราคือพระเจ้าผู้เป็นอยู่ผู้เคยเป็นอยู่และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปเป็นนิจสำหรับมนุษย์แล้วนั้นวันเวลาเป็นสิ่งที่เราได้กำหนดขึ้นเพื่อปกป้องเจ้าเพราะเจ้าไม่อาจรับมือกับชีวิตที่มีมากกว่า 24 ชั่วโมงต่อวันได้เพราะความอ่อนแอของเจ้า ในขณะเดียวกันเวลาก็อาจทรยศเจ้าได้ ด้วยมันอาจเดินผ่านเจ้าไปอย่างรวดเร็วและอย่างไร้ความปราณี ลูกเอ๋ยดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะเป็นนายเหนือเวลามิฉะนั้นมันจะเป็นนายของเจ้าแม้นว่าเจ้าจะเป็นสิ่ง ที่มีชีวิตอยู่ภายใต้การควบคุมของเวลา จงแสวงหาเวลาที่จะมาพบเราในอดีตกาล เมื่อเจ้าเพ่งความสนใจมาที่เราความรีบเร่งของการงานและเวลาก็จะหายไปเราจะอวยพรเจ้าและพิทักษ์รักษาเจ้า เราจะให้พักของเราทอแสงแก่เจ้าและกรุณาเจ้า และประทานสวัสดิภาพแก่เจ้าอาเมน ในข้อพระคำมีคาบทที่7ข้อ7เพราะฉะนั้นสำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะมองดูด้วย ขออภัยค่ะ ข้าพเจ้าจะมองดูพระเยโฮวาข้าพเจ้าจะเฝ้าคอยพระเจ้าอย่างความรอดของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าจะทรงฟังข้าพเจ้า วิวรณ์บทที่1ข้อ8องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกาเป็นปฐมกาลและเป็นอวสานผู้ทรงเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ได้ทรงเป็นอยู่ในกาลก่อนผู้ จะเสด็จมานั้นและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด กันดารวิถีบทที่6ข้อ24ถึง26ขอพระเยโฮวาทรงอำนวยพระพรแก่ท่านและพิทักษ์รักษาท่านขอพระเยโฮวาทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่านขอพระเยโฮวาทรงมีพระพักตร์แช่มชื่นต่อท่านและประทานสันติสุขแก่ท่านอาเมนพระบิดา ทรงเมตตาลูกทุกคนพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า จงแสวงหาเวลาที่จะมาพบเราในนิรันดร์กาลเมื่อ เราเพ่งความสนใจมา ที่พระองค์ความรีบเร่งของการงานและเวลาก็จะหายไปพระองค์ทรงตรัสว่าเราจะอวยพรเจ้าและพิทักษ์รักษาเจ้าเราจะให้พักของเราทอแสงแก่เจ้าและกรุณาเจ้าและประทานสวัสดิภาพแก่เจ้าอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงห่วงใยพระองค์ทรงได้ทรงตรัสว่าใจที่กระหายและเหน็ดเหนื่อยใจที่ทนทุกข์ลำบากใจที่หมดหวังทุกอย่างจงเข้ามาพระองค์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตเพื่อหล่อเลี้ยงหัวใจให้ชีวิตใหม่แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลมาจากใจ ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งคอยปกป้องคุ้มครองห่วงลูกทุกคนตลอดมาพี่น้องคะ ขอให้เราเข้ามาร่วมกันอธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์ ที่ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกขณะนี้ได้เกิดภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะภัยจากสงครามภัยจาก โรคระบาดโรคร้ายต่างๆภัยจากธรรมชาติและภัยจากปัญหาบ้านเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่กับทุกประเทศทั่วโลกในขณะนี้พระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างสงบได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาที่จะปกป้องคุ้มครองประเทศไทยที่มีปัญหากับประเทศกัมพูชาขอพระองค์ทรงเมตตาให้ทั้งสองประเทศนั้นที่จะไม่คิดทำลายกันยกเลิกกันและที่จะกลับมาคืนดีกันลูกสงสารประชาชนและทหารที่จะได้รับความทุกข์ ในการได้รับภัยจากสงครามครั้งนี้ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับนายกรัฐมนตรีที่ทำอะไรผิดพลาดไปถ้าพระองค์เห็นสมควรว่าควรจะยกโทษให้กับเขาก็ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้ประชาชนทุกคน ได้ยกโทษความผิดบาปให้แก่เขาแต่ถ้า เป็นไปตามที่ ทุกอย่างก็ขอแล้วแต่พระองค์จะทรงนำในชีวิตของเขาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประเทศ อิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่กำลังทำสงครามกับประเทศอิหร่านขอให้ทั้งสองประเทศยุติลงที่จะไม่คิดทำสงครามกันต่อไปเพื่อประชาชนทั้งสองประเทศจะได้อยู่ในความสันติสุขลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ประธานาธิบดีทรัมป์จงนำประเทศ ให้ไปสู่ความสันติสุขด้วยเถิดและที่จะไม่เกิดภัยพิบัติจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยขอพระองค์ขอให้ เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาจงจบลงและเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ลูกขอฝากทุกประเทศทั่วโลกไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ลูกทุกคนทูลขอลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระคุณของพระองค์ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมา เปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิต ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และสรรพสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ และขอถวายชีวิตที่เหลือของลูกทุกคน เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ